สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ คนที่ห่างคุณไปความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมคงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ คนที่ห่าง จากคุณไปความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไง ขอเช็คพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ เป็นไพ่ของคนที่มีความมั่นคงมั่นใจในตัวคุณเอง เป็นพลังงานความมีเสน่ห์ การที่มีความเก่งในเรื่องการวางแบบแผนในเรื่องการเงิน หรือเป็นพลังงานการที่คุณเคย support ให้กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่ดูแลเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณดูแลทุกๆอย่างแก่เขาคนนั้นก็ได้นะครับ มีพลังงานของไพ่ The Fool การเริ่มต้น การหลุดพ้นการเป็นอิสระในตัวของคุณเอง หรือมีพลังงานการที่มีความรักที่ไม่ได้ชัดเจน หรือคนที่ไม่ได้ให้สถานะในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวคุณเอง มีไพ่ของการที่กลับมานิ่ง หรือการที่เริ่มต้นหรือการเปิดโอกาสให้กับตัวของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ Knight of Wands เป็นพลังงานการกระตือรือร้น ความมุ่งมั่นความมุมานะ หรือมีพลังงานการที่มีคนที่อยากที่จะ take action กับคุณก็ได้นะ หรือการที่เดินทางในช่วงนี้ก็ได้นะครับ มีพลังงานของไพ่ King of Swords ราชาถือดาบเป็นพลังงานของไพ่ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยว มีกับอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยเป็นฝ่ายที่พยายามทำเพื่อเขามามากพอแล้ว กับสิ่งที่เราพยายามทำเพื่อเขาคนนั้น แต่กับสิ่งที่เราได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าหรือความเจ็บปวดก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่ Ten of Cup เป็นพลังงานของไพ่ความเติมเต็มความอบอุ่นความเป็นครอบเป็นครัวคุณกับเขา อาจจะเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยกันนะ มีพลังงานของไพ่ความเป็นครอบครัวนะครับ มีพลังงานของไพ่ The Magician เป็นพลังงานของไพ่คนที่มีเซนส์หรือการที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจา คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถหรือการหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้ว คุณเป็นคนที่เรียนรู้ได้ไวได้เร็วนะครับ มีพลังงานการที่ริเริ่มหรือเป็นพลังงานการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดในตัวของคุณก็ได้นะ มีพลังงานไพ่เจ็ดดาบคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงการทำอะไรหลัง มีคนที่ทำอะไรหลังกับคุณไว้การปิดบัง การซ่อนเร้นกับคุณ คุณอาจจะรู้ทุกๆอย่างกับการกระทำของเขาคนนั้นก็ได้นะ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยเรียนรู้นิสัยใจคอของเขา คุณรู้ถึงความคิดของเขา คุณรู้ถึงความรู้สึกของเขา คุณอาจจะรู้ถึงคำพูดไม่จริงของเขาด้วยก็ได้นะ มีพลังงานการเป็นผู้ให้ และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการดูแลความเอาใจใส่เหมือนมีพลังงานการกลับมาขอโอกาสหรือการกลับมาเริ่มต้นกับคุณก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟคนที่ขยันคนที่ตั้งใจคนที่ active ตัวเองหรือการทำงานในช่วงนี้ของคุณความมุ่งมั่นคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ในสิ่งที่คุณลงมือทำคุณจะไปถึงเป้าหมายในตัวของคุณนะครับมีพลังงานไพ่ Death จบเลิกราพ่อไม่ไม่ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจกับเส้นทางเดินในชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นการที่มีทั้งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความผิดหวังความพลัดพรากแต่คุณจะอยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณหรือการที่จบมาเพื่อเริ่มต้นโอกาสให้กับตัวของคุณเองก็ได้นะในพลังงานไพ่ในตัวของคุณเองเนี่ยเหมือนคุณกลับมานิ่งในตัวของคุณเองมากขึ้นคุณมีพร้อมทุกๆอย่างคุณมีความมั่นใจในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นในตัวของคุณก็ได้นะหรือมีความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณด้วยก็ได้นะมีพลังงานการฝ่าฟันไปข้างหน้าในตัวของคุณเองความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณหรือมีพลังงานของไพ่คนที่เจ้าอารมณ์หรือคนที่ใจร้อนหรือคนที่มีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มมากอาจจะมีการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งความเป็นครอบครัวคิดถึงวันที่คุณเขาเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตสำหรับบางท่านอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วก็ได้นะขอดูพลังงานของไพ่ ในตัวตนของเขาคนนั้นนะครับขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาคนที่อยู่ในใจของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับมีพลังงานของไพ่ใน The Star นะเป็นไพ่แห่งการอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณหรือเป็นพลังงานไพ่ความเสียใจหรือการเสียดายกับสิ่งที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องจบกับเขาออกมาก็ได้นะมีพลังงานไพ่จักรวาลหรือการดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานของไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันด้วยก็ได้นะในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่กลับมารักหรือโอกาสที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายคิดว่าโอกาสที่มันคงเป็นโอกาสที่น้อยมากที่กับความผิดที่การกระทำที่เขาทำไว้กับคุณนะเป็นพลังงานไพ่ The Fool การเริ่มต้นหรือเป็นพลังงานของไพ่คนที่ในวันที่ไม่มีคุณเขาอาจจะขาดเป้าหมายในวันที่ไม่มีคุณที่วางแบบแผนอนาคตร่วมกับเขาก็ได้นะในตอนนี้เหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ เหมือนความโดดเดี่ยวเหมือนเป็นการที่เขาไม่มีเป้าหมายในตัวของเขาเองก็ได้ก้าวถ้วยความไม่เติมเต็มหรือคนนี้อาจจะเป็นการที่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มสำหรับเขาก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่เก้าถ้วยเนี่ยคือการที่มีคุณที่คอยเติมเต็มมีคนที่คอยห่วงใยมีคนที่เคยเป็นครอบเป็นครัวนะมีพลังงานไพ่ความนิ่งความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึก กลัวกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยตามเขาก่อนหรือการง้อเขาก่อนหรือการที่คุณทุ่มเทให้ทุกอย่างกับเขาในตอนนี้คุณอาจจะเปลี่ยนไปคุณไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วคุณไม่ตามเขาเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ได้นะในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ คิดเยอะคิดมากในตอนนี้ อยู่ก็ได้ได้รับบทเรียนที่ทำไว้กับคุณแล้วก็ได้นะกับการที่เขาไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจกับเขามีพลังงานไพ่เก้าถ้วยนั่นคือคนคนนั้นอาจจะเป็นการที่กินเที่ยวดื่มเล่นไม่สนใจหรือหวังผลประโยชน์ในเรื่องการเงินหรือทรัพย์สินเงินทองของเขาก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้หรือเป็นฝ่ายเขาที่ กลัวกับการที่เขาอยากที่จะเป็นฝ่ายคิดว่ากับสิ่งที่เขาทำให้แตกหักพังออกไปมันจะกลับมาประกอบเหมือนเดิมได้หรือเปล่าในความรู้สึกที่ทำไว้กับคุณนะที่เป็นฝ่ายคุณที่หวาดระแวงเป็นฝ่ายคุณที่ยังเจ็บปวดกับความรู้สึกอยู่มีพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกื้อหนุนแก่เขาคนที่เกื้อกูลแก่เขาคนที่เอาใจใส่เขาดูแลเขาทุกๆอย่างเหมือนแม่ดูแลลูกห่วงใยและทุ่มเทเป็นพลังงานของไพ่แปดไม้เท้าการติดต่อการพูดการคุยการสื่อสารหรือต่างฝ่ายต่างหันหลังหรือการที่กลับเข้ามาเคลียร์ใจเคลียร์ปมกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้าเป็นพลังงานการที่ในตอนเนี้ยเหมือนกับสิ่งที่เขาอยากกลับมาทุ่มเทเป็นครอบครัวกับคุณหรือในตอนนี้เขากำลังที่จะพิสูจน์ในตัวเขาเองว่าเขากำลังที่จะทำในสิ่งที่เขาหวังในสิ่งที่เขาตั้งใจเพื่อกลับมาหาคุณก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเข้ามาแปลอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก็ได้นะให้คุณให้อภัยกับเขาหรือเป็นพลังงานการตื่นรู้การคิดได้ในตอนนี้ของเขาก็ได้เขายังลืมคุณไม่ได้เขาคิดถึงคุณมากในค่ำคืนนี้เป็นฝ่ายเขาที่โหยหาเป็นฝ่ายเขาที่โหยหากับวันเวลาที่มันคงย้อนกลับไปไม่ได้มีคนที่อยากกลับมาเหมือนวนกลับมาอยู่ในวันที่เป็นปัจจุบันระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งเป็นพลังงานไพ่10ดาบความเจ็บปวดความทุกข์ทนความทรมานใจในตอนนี้ของเขานะอาจจะไปพบเจอกับคนที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ไปจบกับใครมาก็ได้นะเพราะมีพลังงานไพ่เดทเนี่ยเป็นพลังงานความที่เขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจนไม่ได้จริงใจไม่ได้ซื่อสัตย์เหมือนอย่างที่เขาเคยทำไว้กับคุณก็ได้นะในตอนนี้มีคนที่ได้รับบทเรียนหรือมีคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำที่เจ็บปวดในวันที่เขาเคยทำไว้กับคุณก็ได้นะในตอนนี้เหมือนกับความรู้สึกที่เกิดกลับมาเริ่มต้นหรือเป็นฝ่ายเขาที่เสียดายโอกาสเป็นฝ่ายเขาที่เสียดายวันเวลาที่มีคุณคอยเป็นความมั่นคงเป็นครอบเป็นครัวหรือคุณกับเขาเคยเป็นอนาคตร่วมกันก็ได้นะเพราะมีพลังงานไพ่10เหรียญเคยมีความมั่นคงเคยมีความมั่งคั่งเคยมีทรัพย์สินเงินทองด้วยกันเคยมีเงินเก็บด้วยกันก็ได้นะมีคนที่อยากกลับมาปรับความเข้าใจอยากกลับมาพูดคุยกับคุณเดอะซันความอบอุ่นความสมหวังอยากกลับมามีรอยยิ้มกับคุณอีกครั้งหนึ่งอยากกลับมามีความหวังกับคุณอีกครั้งหนึ่งอยากอยู่ในทุกความสำเร็จที่มีคุณอยู่เคียงข้างเขานะครับเป็นพลังงานไพ่จัตติชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอมีพลังงานของไพ่คำมั่นคำสัญญามีคนที่อยากกลับมาสัญญาหรือมีข้อตกลงร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานของไพ่ในวันที่จบออกมาในวันที่เขาไม่แคร์เราในวันที่เราเจ็บในวันที่เราเสียใจ เขากลับไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทุ่มเทให้กับเขาในวันที่เรานิ่งในวันเวลาที่เรากลับมารักษาตัวเองได้มีคนเก่าๆคนเดิมๆที่อยากวนย้อนกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานการ move on หรือเป็นพลังงานการเดินถอยออกมาในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่มองเห็นกับความรู้สึกกับสิ่งที่เขาเป็นฝ่ายที่เสียใจเป็นฝ่ายเขาที่จะกลับมาแก้ไขกับปัญหาในความรักในความสัมพันธ์กับคุณตอนนี้ก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่ในความมั่นคำสัญญาความผูกพันเขาอยากบอกคุณว่าเขาเสียใจกับคำพูดคำจาที่เขาทำไม่ดีไว้กับคุณหรือคำพูดคำจาที่เขาทำทิ่มแทงใจไว้กับคุณในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าความทุกข์ความเศร้าความเสียใจในวันเวลาที่ไม่มีคุณมันเป็นยังไงนะหรือเป็นพลังงานการที่กลับมาขอโทษกับสิ่งที่เขาทำให้ความรักความสัมพันธ์เป็นมือที่3ก็ได้หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เขาก็ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้เขายังคิดถึงคุณมากเขายังคิดถึงคุณอยู่8 5ถ้วยนะครับเป็นพลังงานของไพ่ความเสียใจ เป็นพลังงานของไพ่ความรู้สึกที่เศร้าในตอนนี้ของเขานะเขาเป็นคนที่ทำให้ทุกๆอย่างมันต้องจบไปเป็นฝ่ายเขาเองที่ผิดเป็นฝ่ายเขาเองที่ทำให้ความรักที่มันต้องพังกันออกมามีพลังงานไพ่ King of Wands ในตอนนี้มีคนที่จะกลับเข้ามาทุ่มเทกับคุณอีกครั้งหนึ่งกลับมาพิสูจน์ในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับมาในความรักในความสัมพันธ์โชคชะตาวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันเขาอยากอยู่ห้วงวันเวลาเดียวกับคุณเขาอยากอยู่ในทุกห้วงวันเวลาที่มีคุณนะครับในค่ำคืนนี้นะ ขอดูพลังงานของไพ่ในข้อความของเขา ที่อยากที่จะบอกกับคุณนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ ข้อความของเขาที่อยากที่จะบอกกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับคนที่ห่างคุณไปความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะข้อความของเขาที่อยากที่จะสื่อสารมากับไพ่นะครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะมีพลังงานของไพ่ความเจ็บเขารู้แล้วว่ากับสิ่งที่คุณห่างไปในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่ร้อนรนเป็นฝ่ายเขาที่เสียกับความรู้สึกในตอนนี้ของเขาไม่น่าที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจากกันออกมาเป็นฝ่ายเขาเองที่ทำให้ความรักที่ต้องจบกันออกมาเป็นฝ่ายเขาที่ผิดนะมีพลังงานไพ่การแอบสืบแอบส่องในตอนนี้ของเขาเขาก็ยังแอบสืบแอบส่องคุณอยู่เขาแอบมองคุณอยู่เขาอยากทักทายเขาอยากพูดคุยเขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณสเตนเขาจะยอมทำทุกๆอย่างเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง5ดาบเป็นพลังงานของคนที่มีอีโก้หรือเป็นคนที่เจ้าอารมณ์หรือคนที่เจ้าใจร้อนหรือคนที่มีฟอร์มเยอะฟอร์มมากก็ได้นะหรือการที่ในตอนเนี้ยเขาจะกลับเข้ามาเหมือนแก้ไขกับสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับคุณมีพลังงานการปิดกั้นการลังเลเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้นะว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้คุณเสียใจคุณก็ ยังลังเลกับสิ่งที่เขาจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ในตอนนี้เขาจะกลับเข้ามาเหมือนการที่เขา ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณพิสูจน์ในตัวของเขาเองว่าเขายังอยากที่จะเป็นครอบครัวอยากที่จะมีความมั่นคงกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีพลังงานไพ่ King of Wands The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้นะ มีพลังงานของไพ่ความเข้มแข็งในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่อาจจะเป็นฝ่ายเราที่ขีดจำกัดที่มีมากพอในตัวของเราเองก็ได้นะ มันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่เดินถอยออกมาดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่จะกลับมาพูดคุยกับเรา คุณก็รู้ว่าเขาอาจจะกลับมาพูดในเรื่องอะไรนะครับ มีพลังงานไพ่ ในวันที่คุณหันหลังให้กับเขาเป็นฝ่ายเขาที่เห็นกับความรู้สึกในตอนนี้ของเขาก็ได้นะ ในตอนเนี้ยเหมือนเขาเป็นฝ่ายที่โหยหา เป็นฝ่ายที่จะตามหาหัวใจของเขา ความจริงความชัดเจน การกลับเข้ามาเคลียร์ใจ การกลับเข้ามาเคลียร์ในความรู้สึก ความลับไม่มีในโลกนะ ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะครับ เป็นพลังงานการที่อุปสรรคหรือกะปัญหาที่คนคนหนึ่งจะกลับเข้ามาชัดเจนกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มีคนที่อยากกลับมาชัดเจน มีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจ การเริ่มต้น The Star คือการเริ่มต้นความมีศรัทธาในเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่สามไม้เท้า เป็นไพ่แห่งการที่เขาอยากจะมาพูดถึงเรื่องอนาคตในตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ไม่มีคุณเนี่ย เหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เดินอยู่ตามลำพัง ไม่รู้จะเดินไปในเส้นทางไหน อยากมีคุณที่คอยเคียงข้างเขา คุณคือสิ่งดี คุณคือโอกาสที่เขาทำโอกาสที่ดีที่สุด หลุดมือออกไป 9 เหรียญเป็นพลังงานของไพ่ความสดใส โสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ ความเป็นอิสระในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวของคุณเองอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่างในตัวของคุณนะ มีพลังงานไพ่เดอะ เป็นพลังงานการติดต่อ การสื่อสาร การพูด การคุย เป้าหมายตอนเนี้ยคือการที่เขาจะกลับเข้ามา เป็นการพิสูจน์ในตัวของเขาเองในตอนเนี้ยเขารู้แล้วว่ากับสิ่งที่ผ่านมา ความเจ็บปวด ความทุกข์ใจ ความทรมานใจ คือเป็นฝ่ายเขาเองที่ทำให้ความรู้สึกต้องเจ็บกันออกมานะ มีพลังงานของไพ่ Knight of Wands การ take action หรือการเดินหน้าของเขาคนนั้นเจ็ดดาบ พลังงานของไพ่การที่ในพลังงานของเจ็ดดาบนี่คือการที่หวาดระแวง หรือการที่เขาเป็นฝ่ายที่ทำผิดหรือการในตอนเนี้ยมีพลังงานการที่เขาเสียใจนะ มีพลังงานของไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นการบ่มเพาะกันอีกครั้งหนึ่ง The เจ็ดไม้เท้า การปิดกั้นการมีกำแพงหรือการบล็อกกันไป การบล็อกการติดต่อ การสื่อสารก็ได้ The Magician เป็นพลังงานของไพ่ความมีเสน่ห์หรือการริเริ่มหรือการเริ่มต้นหรือการวนกลับหรือการหวนคืนของคนคนหนึ่งเขาไม่รู้ว่าจะติดต่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ยังไงเพราะคุณอาจกับเขาอาจจะเคยบล็อกกันไปนานแล้วในตอนเนี้ยเขากำลังหาวิธีที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ขอโอกาสถึงการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ คุณคือคนที่ห่วงใยเขาคุณคือคนที่ทำเพื่อเขา ที่สุดนะตอนนี้เขาจะไม่พลาดโอกาสที่คุณมอบโอกาสให้กับเขาในตอนนี้อีกแล้วนะขอดูพลังงานของไพ่ ในสรุปนะครับขอดูพลังงานของไพ่สรุป ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับ พลังงาน Random ในค่ำคืนนี้นะครับคนที่ห่างคุณไปความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับบทสรุปนะขอดูพลังงานนะครับมีพลังงานของไพ่ กับปัญหากับความทุ่มเทกับการแก้ไขปัญหาในตอนนี้เหมือนกับการที่คุณกลับมาอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองคุณไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวของคุณนะในตอนนี้เหมือนกับการที่มีคนคนหนึ่งที่รอให้คุณเปิดโอกาสกับเขาการเรียนรู้การเริ่มต้นการกลับมามีประสบการณ์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งหรือการกลับมาเรียนรู้ระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งในวันที่สิ้นสุดมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะครับมีพลังงานของไพ่สเตนการวนกลับการหวนคืนเขาจะยอมทำทุกๆอย่างเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งเขาจะทำเพื่อคุณเขาจะคอย ทำทุกๆสิ่งทุกอย่างให้ได้ความรักความอบอุ่นกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานของไพ่ King of Wands ราชาถือไม้เท้ามีพลังงานของไพ่คำความเสียใจความเสียดายนะเขาอยากขอโทษกับความรู้สึกกับสิ่งที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องจบกันออกไปในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่เขาอาจจะกลับมาเป็นคนที่ห่วงใยคุณทุ่มเทให้กับคุณพิสูจน์ในตัวของเขาทุกๆอย่างอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานของไพ่ ใน The Hermit นะครับเป็นพลังงานของไพ่ความโดดเดี่ยวแสงตะเกียงแห่งการนำทางเขารู้แล้วนะว่าความเหน็บหนาวหรือความโดดเดี่ยวในวันเวลาที่ไม่มีคุณเป็นยังไงเขาคิดถึงวันที่คุณเคยพูดกับเขาเคยคุยกับเขาเคยให้คำปรึกษาเคยให้กำลังใจในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้าคุณก็อยู่เคียงข้างเขา The Magician เป็นไพ่พลังงานการวนกลับการหวนคืน Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยความทุ่มเทความห่วงใยความเอาใจใส่นะมีพลังงานของไพ่ 6เหรียญนะครับ การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกัน ตอนนี้คุณจะดูถึงการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน ความช่วยเหลือการดูแลความเอาใจใส่7ถ้วยโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองมีทางเลือกมากมายในตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานของไพ่ Eight of Wands The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักหรือการเริ่มต้นความรักเป็นพลังงานพ่อไม้แม่ไม้หรือเป็นพลังงานการเอาใจใส่คอยดูแลคอยห่วงใยคอย take care กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานของไพ่ Death นะครับเป็นพลังงานการที่คนที่รู้สึกถึงการเสียใจในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์เป็นฝ่ายเขาที่ทรมานใจในวันที่คุณเฉยชาในวันที่คุณนิ่งในวันที่คุณเงียบไปในตอนนี้เหมือนโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่มอบโอกาสให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยโอกาสต้องมีไว้ให้คนเห็นคุณค่าในโอกาสที่ให้ไปมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นมีคนที่อยากกลับมา ในความรักในความสัมพันธ์คุณคือสิ่งดีคุณคือความอบอุ่นคุณคือความห่วงใยสำหรับเขาในตอนนี้มีคนที่อยากเรียนรู้หรือเป็นพลังงานการที่เขาไปเรียนรู้โลกใหม่มามีข้อเปรียบเทียบมีข้อชั่งใจไม่มีใครที่ดีที่สุดเท่าคุณแล้วก็ได้นะในค่ำคืนนี้นะครับของพลังงาน Random นะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ